ก็แถมลูกให้ลูกหนึ่ง
ทำเอง
ส่วนที่เหลือไอ้พวก ยางอะไรเราก็มัดบางทีก็ มันก็สั่งมาให้มันพร้อมยิงอ่ะ
อ๋ออาวุธพร้อม
ใช่แต่เราแค่มาดึงยางแค่นั้นเลย
พร้อมยิงปลา ท่าเขาท่า ครับ เตรียมกระสุน
อืม แล้วแต่ไง
สามสี่หมื่นครับ
มาดูกัน
ครับผม
ว่าจะได้ตัวไหม อ๋อโอ้ย
เออยัง
ตัวใหญ่นี่หว่าลงแล้ว
ผมซูมก่อน
ลงแล้ว
ต้องซูม
อุ้ย ตัวใหญ่ลงมาแล้วหายตัวเป็นโลอ่ะ
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงหาทำเลก่อน ตัวแบบง่ายลงมาแล้ว มวยหาย
มันลงเหรอ
อืมไม่เหลือครับ
โดนไหม โอ้โห
ไม่เหลือครับ นี่ครับ หมายธรรมชาติครับ นิ่งเดียวๆเลยครับดู โดดจ้องๆเลย
อืมอืม
เสียดายครับ ตัวน้อยไปหน่อย
ตัวเล็กไปหน่อยครับ โอ้
นี่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
มาแล้ว มาแล้ว
ดึงอย่างเดียวครับ เสียดายตัวน้อย ลงจ้อยหามันเนอะ
<laughs> มองไม่เห็น ไปแล้วเหรอ
เออลงแล้ว ลงแล้วอันนี้นี่นี่ โอ้โหไปซะแล้ว
อืมไอตัวนี้ก็ได้ มันสุ เล็กๆนี่นี่ นี่นี่
เออเอาตัวนู้นด้วยนั่นนั่น
มันลงโน่
นี่ตัวนี้น่ะเนี่ย
เออ มันลึกเกินไป
อืม โดนหนูเนี่ย
อืมเห็นโดนโดนโดน
เนอะ
โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โอ้โหสุดยอดครับ
ใช่เปล่า
เอ้าผมเห็นขาวๆอยู่
หนีดิ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้โห
เออโดนโดนโดน
โดนไหม
โดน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 
เออ
นี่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 ครับ
เออ
กำลังขึ้นครับกำลังขึ้น
โอ้มาแล้วครับ
นี่ครับ โอ้
อืม
นี่ครับ ล่อแต่หัวเละเลย
อืมเต็มหัว
อืม
หมานคักมือนี่
อืม เหยียบปืน
ครับโอ้ยปืนโต๊ะโต๊ะอืม
แย่เลยปืนครับ
โอ้โดนโดน
อืม ไม่โดน
อืม
ไม่โดนครับ
โอ้
ไม่โดน <laughs> อ่าไม่โดนไม่โดนช็อตนี้ไม่
ไม่โดนไม่โดน ถือว่าเยอะอยู่
ปากคลองเนี่ย
ยิงเออ ยิงทั้งคลอง
อืม
สุดยอด
เอาเลย
ครับผม
อืมนี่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 
<laughs>
เอาเลยตามไป
โอเคโอเค
วันนี้ได้กลับบ้านแล้ว
ครับผม ไปหาลูกหาเมีย
เออ พอแล้ว
<laughs>
อืม